สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำให้ชมกับรถทรงสวยๆนะคะ ทรงหล่อเลยทีเดียว คันนี้เป็น Honda Civic EK นะคะ สีเขียวเนอร์ เกียร์ออโต้นะคะ เปิดราคามา ห้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ สภาพหล่อๆตามนี้เลยนะคะ รถเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ราคา ห้าหมื่นหกพัน บาท ราคานี้ท่านใดสนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ vtec วางใหม่เชียงกงสดๆ ใช้งานยาวๆได้สบาย จูน อี ยี่สิบ มาด้วยเรียบร้อยประหยัดขับได้สบายนะคะ นอกจากจะขับขี่ได้สบายแล้วยังมาพร้อมความประหยัดเลยค่ะ สามารถเติม อี ยี่สิบ กันได้นะคะ จูนมาเรียบร้อย พวงมาลัยทรงมูเก้นแต่ NSX นะคะ ภายในสวยเดิมตรงยุคค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ล้อสวยค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ ยางใหม่ค่ะ ท่อสีไทเทเนียมนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ ยางแท่นเครื่องใหม่ บูชต่างๆใหม่นะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ก็เก็บงานมาให้แบบพร้อมใช้ค่ะ ของแต่งก็พอมีนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ เซอร์วิสมาใหม่ไม่ถึงเดือนค่ะ ฟิล์มใหม่รอบคันลิ้นหน้าซิ่งนะคะ ตัว H แดงหน้าหลังนะคะ ภาษีพรบขาดสองปีค่ะ แต่ยังไม่เกินนะคะ คันนี้ยังสามารถต่อใช้งานกันได้ปกตินะคะ สำหรับตัวรถก็ยังสามารถที่จะขับขี่ได้ปกติใช้งานยาวๆได้สบายค่ะ วางเครื่องเชียงกงมาสดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะคะ ห้าหมื่นหกพัน บาท สนใจดูรถทดลองขับกันได้ค่ะ รถอยู่แถวพระรามสอง ซอยยี่สิบแปด แยกสิบนะคะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ท่านสามารถติดต่อสายตรงเข้าไปได้เลยนะคะ คุยเจรจานัดหมายกันโดยตรงค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีและการตกลงที่ดีนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ท่านได้ชมเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ